เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินไก่ย่าง ร้านนี้ชื่อร้าน ป้าป้อมนะ ตรงเนี้ย คราวที่แล้วมากินอร่อยมากเลยอ่ะ
ปลาร้าสับไหมคะหมดเกลี้ยงเลย ไม่เห็นแม่ค้าเขาบอกว่าอร่อยก็เลย
เลยอดลองเลยเหรอ อดลองปลาร้าสับเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปกินไก่ย่างแทนแล้วกัน จริงๆเมื่อกี้น้องซื้อไปหิ้วไปถุงเบ้อเร่อเลย
เออหมดเกลี้ยงเลยเมื่อกี้นี้ เอาไปห้าเอาไปหมดเลยไก่อบ
ฮะ เอาไปหมดเลยเหรอ
ไก่อบเอาไปหมดเกลี้ยงเลย
<laughs> เนาะ
แต่เจ้าปีกไปด้วยแต่ปีกไม่ทันนี่
เนี่ยเขาให้มาซื้อ
เขาให้มาดูถ้าปีกสุก
อ๋อนี่แหละนี่ก็สุกแล้ว
ไม้ละ30เอ๊ะกี่ไม้
โอ้ปีก
น่ากิน
นั่นล้วน
เจ้านี้ไก่ย่างอร่อยจริงๆนะคะ
มีแต่ปีกล้วนเลยทีนี้ ตับก็ยังไม่ได้ยาก
ขายดีอ่ะคราวที่แล้วมาก็ขายดี
พอไหม
พอ เมื่อกี้น้องเอาไปแล้วตั้งเยอะอะ เมื่อกี้น้องชายไปซื้อ
ได้ไหม แกจะซอยแบบที่มันยังไม่สุกรอลูก
อ๋อ
ซอยที่มันยังไม่ รู้แต่ตัวแกบอกมาที่ไหนมาแวะ
นี่ตั้งใจมาซื้อไก่เลยนะ
แกก็ถามหาคลิปแต่ละคลิปมันหมด
เออ
ไม่ได้ทำไงเพราะว่าเมื่อวานนี้กลับค่ำแล้ว
ร้านนี้นะมาจากเส้นกบินบุรีตรงเนี้ย อยู่หน้าปั๊มปตท. ปั๊มนี้สาขานี้เรียกอะไรปตท.ตรงนี้เรียกสาขาอะไรคะ
อันนี้ปตท.สาขากบินบุรีนะ
สาขากบินบุรีใช่ไหม เนี่ยเราจะไปถนน304วิ่งมาก็เจอตรงนี้เลยร้านป้าป้อมไก่ย่าง ป้าป้อม อร่อยมาก
น้อง
แถวนี้กาลาปะพฤกษ์เยอะมาก ยังไม่ถึงแต่เดี๋ยวเราต้องกลับรถข้างหน้า แถวนี้ก็สวยนะเนี่ย
โอ้ย
เกิน ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดินร้อนๆนะ เดี๋ยวสักพักนะให้น้องก็โตนิดนึงน้องจะผลัดใบออกดอกอีกแล้ว
น้องที่บ้านอ่ะ
น้องเริ่ม
อร่อยเลยไก่อ่ะ วิ แป๊บเดียวหมดเลยอ่ะ2 ชิ้น
ก็ไม่เหลือมึงคิดดูดิ
เดี๋ยวนะ กระดูกกินเร็วอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่กระดูกมันก็กินน่ะก็เลยอุ้ย
ไม่มันมีลูกด้วยไงมันเลยใช้พลังงานเยอะ
ไม่ก็มันยังเด็กอยู่
มีนมแล้วไม่เห็นหรอคลอดแล้ว
โอ้
ปะ
ให้มันอีกสักชิ้นก็ได้ต่อ
เดินเดิน
ล็อกรถยังวะ
ล็อกแล้วนี่
ไม่มั่นใจล็อกรถหรือยัง
ล็อกแล้วนี่เห็น
ลานจอดรถ เดี๋ยวเราไปแวะดูกระประพฤกษ์ก่อน ลิ้นพันกันเลยอ่ะ ต้นนี้สวยเนาะ
อุ้ย นี่ดอกอะไร
นี่ในบริเวณงาน
อุ้ยบานชื่นเหรอเอ๊ะตกลงดอกอะไรวะ
ไหน
แต่บานชื่น
หน้าตาเหมือนบานชื่น
เดี๋ยวไม่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายน้องก่อน
ใช่ถ่ายนะเฮ้ยมีเก้าอี้ด้วย ต้นนี้สวย
อุ้ยน้องเตี้ย
เตี้ยด้วย เราอยากมีโมเมนต์กับดอกไม้ อ๋อเห็นไหม
มาตั้งแต่ก่อนโควิดจนโควิดจนหลังโควิดมาประจำเลยที่เนี่ย
สวยนะ
เป็นที่เที่ยวเป็นที่เที่ยว
สวยใช่ไหม
สวย
วันนี้มางานเบญจมาศในม่านหมอก ที่วังน้ำเขียวเน ตรงเนี้ย แต่เรามาถึงบ่าย 2แล้วมันไม่ม่านหมอกแล้ว มันม่านแดดแล้วเนี่ย <laughs> สวยใช่ไหมอันนี้แหละบานชื่น นี่มุมนี้เขาก็สวยนะสระน้ำ เขียวๆ ซุ้มเนี้ยเหลืองๆนี่สวยนะน่ะ ใบไม้สวยๆ มีเห็ดด้วย ฮะ ทางเข้างานก็จะมีร้านขายของ ไส้กรอกน่ากินมาก มันก็มีขายหมวก ปีที่แล้วเราก็มาซื้อหมวกที่นี่ ของขายเยอะมากเลย เดินชมสวนก่อน
ดอกไม้จ้า
ไอ้นี่ต้นผักเคลใช่ไหม
แถว
แคลหรือเคล
แถวเรียก
แคล จริงเหรอเขาเรียกแคลเหรอ ทุกวันนี้ยังอ่านผักเคลอยู่
แถว
โอ้โห เย็นสดชื่น
เพื่อนๆอากาศเย็นสบายดีไหมเพื่อน
ดอกสด
สด มาก
เนี่ยดอกสดทุกดอกเลยอะ
ใช่ ทำไมใหม่เอี่ยมเนี้ย เหมือนกับเพิ่งบานเลยอะ
มันเหมือนมันเพิ่งแบบ สดสดอ่ะ ปีนี้ดอกไม้สดมากเลยอ่ะ ดูสิ แจ่ม เงาอ่ะ ปีนี้ดอกสวยมากเลยนะ
ตึงดีจังเลย
เออ ทุกที่ถ้าหลังวาเลนไทน์มันจะเหี่ยวอ่ะ
ไม่มัน
เวลามา
ชอบ
ตรงนี้ก็สวย
เอางี้นะอุ้ยมันสวย
แห้ง
โอ้อันนี้ผักปลอดสารนะคะ
อันไหนนี่ไหม
มาจากสวนเลยอ่ะ
เอ๊ะจะเอาไอ้นี่ด้วยป่ะ
เอา
เอาไหม
เออ นี่น่ากิน
เอาอีกป่ะ
เอาแค่นี้
ไม่ใช่อันนี้
เอานี่ลูก เอาหัวกลมๆ
เนี่ยหนักหนัก นี่ก็หนัก
โลละ60 2 โล 100เลยจ้า
อุ้ย เดี๋ยวให้น้องช่างก่อน
นักท่องเที่ยวมาแล้วใช่ไหม เงินไงมากันแล้วเลย
เดี๋ยว
หมดแล้ว
นี่โล
มันเบาค่ะพี่โลนึงมันได้เยอะ
โอ้ หมดแล้วก็ให้พี่หมาย
โอ้โห
ถุงละโลมั้งถ้าปกติ
นี่เท่าไหร่คะ ถึง
อันเนี้ย57 บาททำคิด50
โอเค
มันเยอะมากเลย
แค่นี้ก่อน
เยอะมากเลยดีจังเลย
เอาอะไรเดี๋ยวกินไม่ทันเอาแค่นี้ก่อน
มันใหญ่ได้อีกพอดีใช่ไหม
นี่ตลาด โอ้ โหผ้าขาวม้าน่าใส่เนาะ ดูดิสวยด้วย ฮะแต่ไม่มีไซส์เรา
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เออซะ กลับแล้วค่ะ นี่ดอกไม้สวยมากเลยอะ เนี่ยเนาะดอกไม้นี่ดอกนี้สวยอะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ มีต้นบอลลูน กัน
ไม่อยากให้รับผิดชอบ
อยากเป็นเหมือนกันน่ะเหมือนคัลแลนน่ะแต่ว่า
ทางนี้ก็ได้
น้ำลำไย อากาศมันร้อนมากกินแต่น้ำ ลูกเบ้อเร่อ